มีที่นี่ที่เดียวที่ทำให้รู้สึกว่าปลอดภัยมาก
ออกจากเพื่อนที่กลุ่มที่ไม่ดีได้สักอาทิตย์หนึ่งก็วันนี้แค่วันเดียวก็ยังดี
เด็กมีโลก2ใบโลกใบหนึ่งอยู่ที่ศูนย์แสงอรุณยาเสพติดไม่ดีนะลูกแต่โลกอีกใบหนึ่งคือโลกที่บ้านมีเพื่อนมีครอบครัวมีพ่อแม่สิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยยาเสพติดและอบายมุข
น้าของผมมาบำบัดยา แล้วผมก็ช่วงนั้นผมก็วันเสาร์ก็ไม่ได้ทำอะไรครับเห็นน้าบอกว่าที่นี่เขามีเรียนสอนดนตรีสอนต่างๆครับผมก็ ดีกว่าอยู่บ้านไปวันๆนะ อาชีพหลักก็คือการปลูกกระเทียมครับแล้วก็การปลูกกระเทียมของชนเผ่าบ้านผมเขาจะปลูกตั้งแต่เที่ยงคืนเลยนะครับตีหนึ่งตีสองยันเช้าเลยนะครับก็เลย เขาต้องใช้พึ่งพายาในการทำงานนะครับไม่งั้นเขาไม่มีแรงในการทำครับ
เด็กบางคนพ่อแม่ใช้ยามาตั้งแต่เขาเกิดเลยพ่อสูบยาบ้าสูบฝิ่นสูบเฮโรอีนเนาะเขาก็จะมีความใกล้ชิดกับเรื่องยาเสพติดมาโดยตลอดคือมันอยู่ในบ้านเขามันเป็นชีวิตประจำวันของเขา พี่คอยก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นให้เขาอยู่กับยาเสพติดอย่างปลอดภัย ในเรื่องของโรงเรียนวันเสาร์เนี่ยเป็นงานป้องกันเฝ้าระวังยาเสพติดในเด็กและเยาวชนกลุ่มเสี่ยงก็ปีนี้เป็นปีที่5แล้วค่ะเด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ยก็จะมีประมาณ60คนในแต่ละสัปดาห์60ค่ะ60-70 คนประมาณนี้ค่ะก็จะมี2ส่วนในการกลุ่มที่1ก็คือกลุ่มเป้าหมายเลยก็คือตั้งแต่ป.1 จนถึงป.6 ม.1 ขึ้นไปจนถึงม.6 เนี่ยจะเป็นเรียกว่าพี่มดงานกลุ่มนี้ค่ะเขาจะหมุนกันเข้ามาเขาจะสลับกันเข้ามาทำกิจกรรมกับน้องตอนเช้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการทำงานกับเด็กเรื่องของทักษะชีวิตบางทีเราก็ทำเรื่องสื่อบางทีเราก็ทำเรื่องเกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยบางทีเราก็ทำเรื่องเกี่ยวกับในพระคัมภีร์อย่างวันนี้เราก็ทำเรื่องยาเสพติดในเรื่องของการเมืองเนี้ยเด็กก็จะคุยกันเรื่องการเมืองก็อยากให้เขาเห็นแล้วอยากเปิดโลกให้กว้างเพราะว่าพวกนี้มันอยู่ในชีวิตของเขาแล้วเมื่อเขาได้มาเป็นเจ้าของงานเมื่อเขาได้มาฝึกฝนในการทำกิจกรรมที่นี่เขาเองก็จะโตขึ้น ภาคบ่ายก็จะเป็นกิจกรรมทางเลือกเช่น ชั้นเล็กๆป.1 ป.2 พี่เขาก็บอกว่าสอนเลข เลขคูณเลขบวกน้องเพราะเขาถนัดเรื่องนี้ก็เขาก็จะสอนแล้วก็จะมีชั้นเรียนภาษาจีนแล้วมีเหล่าซือมาสอนชั้นเรียนภาษาอังกฤษพี่คอยสอน พี่ๆที่อยู่ม.3 บางคนก็เริ่มติวโอเน็ตเลขแล้ว เด็กที่นี่โอเน็ตคะแนนค่อนข้างดี เพราะว่ามีคนมาติวด้วยค่ะ รุ่นพี่ติวรุ่นน้องเราไม่ต้องไปเสียสตางค์เรียนแพงๆเนาะ
เรียนฟิสิกส์กับพี่กระแตค่ะ พ่อของหนูก็ติดยาแล้วก็ได้มาบำบัดที่นี่แล้วก็ไปบำบัดที่แม่ฮ่องสอนต่อใช่ไหมคะ ก็เลิกยาเสพติดได้แล้วก็ไปรับไปส่งหนูที่โรงเรียนได้ค่ะ
มีพ่อบางคน ยินดีที่จะเข้ามาสู่ในระบบ มีแม่บางคนยินดีที่จะเข้ามาสู่ในระบบการบำบัด เพราะว่าเขาเห็นว่าลูกเขาเนี่ยโตขึ้นและดีขึ้นเรื่อยๆ เห็นว่ามีใครบางคนที่รักและปรารถนาดีกับลูกเขามาก ช่วยเหลือทุกอย่างดูแลทุกอย่าง แต่ตัวเขาเองเนี่ยกลับเห็นแก่ตัวใช้ยาเสพติด มีปัญหาในครอบครัวเรื่องความรุนแรงเรื่องอะไรต่างๆ เราก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราเห็นเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีภาพใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่อยๆกับครอบครัวของเด็กๆที่เป็นครอบครัวที่ปราศจากยาเสพติด เมื่อยาเสพติดมันหมดลง เศรษฐกิจก็ดีขึ้น ความรุนแรงก็น้อยลง เรื่องของปัญหาต่างๆมันก็ลดลง เด็กก็กลับเป็นเด็กที่มีสุขภาพจิตที่ดี แล้วก็เป็นเด็กที่สดใสตามวัยของเขา
พ่อทะเลาะกับแม่บ่อยมาก แล้วหนูก็ร้องไห้บ่อยแล้วก็หนูก็ป่วยบ่อยมาก เมื่อก่อนนี้ไม่ได้ยิ้มแบบนี้นะคะ
ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระคัมภีร์เป็นทางออกกับพี่คอยไบเบิลเป็นกุญแจให้กับพี่คอยในการที่พี่คอยจะกลับมาค้นหาชีวิตแล้วก็พบคำตอบอีกครั้งหนึ่งก็เด็กเหล่านี้ถูกฝึกขึ้นมาจากคนที่สังคมมองว่าเป็นเด็กไร้ค่าเป็นเด็กชนเผ่าเป็นเด็กที่พ่อแม่ติดยาเสพติดแต่เมื่อเข้ามาอยู่ในกระบวนการเหล่านี้มันถูกขัดเกลามันถูกฝึกแล้วมันทำให้เขามีที่ยืนในสังคมเด็กๆเหล่านี้ค่ะเมื่อเขาเติบโตขึ้นมากับวิธีการแบบนี้มันทำให้เขาตระหนักถึงความมีคุณค่าในตัวเอง เขาเองรู้สึกว่าฉันเองก็ไม่ใช่เป็นเด็กด้อยโอกาสแต่ฉันเป็นเด็กได้โอกาสเพราะฉันมีเวทีฉันมีที่ฝึกฉันพร้อมที่จะเดินออกไปฉันพร้อมที่จะเป็นคนที่มีคุณค่า